ยายแดงละสองห่อครบบ่เหรอคะ
ครบหมดแล้วนะ ให้ครบหมดแล้วค่ะ ใส่หมดแล้ว
หมากเม่าหมากเม่าใส่ไปแล้ว
ใส่หมดแล้ว
หมากอันนี้คือเหลือสองหมากอะ
แล้ว เออ บริสารหมดเลย
หมากแตงอันใส่ละ เอาถั่วหักเลยเหรอ
เออ เกินบ่ล่ะ หมากแตงก็เกิน
ถั่วพู ถั่วพูก็เกินเหรอ
ใช่ไหม
ป้า มาสาวคือนับครบ 40
40 นั่นแหละติ นับเที่ยว
แสดงว่าบ่ใส่
อยู่ใส่
ยังบ่ทันได้ใส่นี่ นี่ ครบจังได๋ ถั่วพูยังบ่มี
นี่ ใส่ ใส่
นี่ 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 นี่
นี่ทางยายใหม่พี่นะ
คุณยายมาจาก
ทางยายใหม่นี่ล่ะ ทางยายไปตองใหม่
นับ 40 เป็น 40 ได้
ใส่ให้หมดแตงเลย
จะคนเจียวเอ้ย
แตงข้างหน้าเนี่ย เออ ถือว่าหมากสีดา นึกว่าหมากสีดาเต็มต้น
ถั่วดินก็ครบแล้ว มันคือเหลือสันบักเขียดคือเหลือ
มันเกิดนะ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันบ่ทันได้ใส่นี่ ลองเบิ่ง
ใส่ทางไหนเพิ่นใส่บ่ได้นะ
ทางเฮานี่นางบ่ทันได้ใส่หมากเขียดนั่น
เนาะ
เออ
ใส่ ใส่
เออ บัดนี้ครบแล้วบัดนี้ไม้หมากตอกใส่เบิดแล้ว หมากเม่าเฮ้ย